สวัสดีครับ ผมดีเจเชาๆครับวัดไทยฮ่าผู้ให้เสียงพากย์แพนด้าโปนะครับ นักรบมังกรในภาพยนตร์กังฟูแพนด้าภาค สี่ นั่นเองครับ นักรบมังกรคือตัวตนของข้าสกาดูส สวัสดีครับ พี่แจ็คแบ็คครับ Long time no see How do you do man
Hi, Thailand. This is Jack Black, and I'm back with Kung Fu Panda four. Now, we all know Po's family runs a very successful restaurant business, and I'm thinking of developing a new item for the restaurant's menu. I'm thinking a noodle dish.
ใช่แล้วครับ ธุรกิจกำลังไปได้สวยเลยครับ ใครล่ะที่จะไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งวันเนี่ยมีสามมื้อ ผมเนี่ยกินไปแล้วห้ามื้อครับ
Ooh, I think Tom Yum noodles would be an awesome choice. But I need some help testing this recipe out.
แน่นอนอยู่แล้ว สูตรก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องอร่อยชัวร์เลยครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุดแซ่บซุปต้มยำรสเด็ด ว่าแต่มีซุปสูตรลับหรือยังครับ
All right. Now, we already have the secret recipe for the broth, and well, I can't share that here because, you know, it's a secret.
เอาถ้าบอกซุปสูตรลับเนี่ยมันก็จะเรียกว่าสูตรลับได้ยังไงล่ะครับ สูตรลับนะครับ ไม่ใช่สูตรคูณ
But I will need some help to cook the rest of the ingredients and season it to perfection.
ก็มาดิครับนี่ครับผม พร้อมแล้วครับ ลุย
Okay, first, we need to cook the noodles and the bean sprouts in the boiling water because we're gonna eat our veggies, guys.
ก่อนอื่นก็ต้องลวกเส้นกับผักก่อนนะฮะตามที่พี่แจ็คบอกนะครับ นี่เส้นใส่ไปนะครับ ผักอ่าถั่วงอกแม่เรื่องลวกก๋วยเตี๋ยวนี่ถนัดอยู่แล้วครับพี่ครับ เออพี่แจ็คครับเดี๋ยวก่อนนะฮะมันต้องลวกประมาณนี้ใช่ไหมพี่
Now, the worst thing in a noodle dish is a soggy noodle, and we don't want that. So we'll cook this until it's just slightly underdone. Then drain and put them in your serving bowl.
อ่านี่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 พี่แจ็คครับ นี่ลวกประมาณนี้เอาล่ะเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในชามโอ้ยพลังของข้าคือก๋วยเตี๋ยวอ่า
Next, blanch the fish cakes and fish balls in boiling water for about seven to ten seconds and add them to your noodles in the serving bowl. Then add two heaping tablespoons of the cooked ground meat.
เอ๊ะมันยังขาดอะไรไปเนี่ย ผมว่าน่าจะขาดความเผ็ดนะครับ มันจะได้แซ่บสุดฤทธิ์ไปเลยครับผม
Now it's time for seasoning. Use a pot or a large bowl and season the secret recipe broth we made earlier by combining sugar, fish sauce, lime juice, ground peanuts, and chili flakes for some spice. Then stir to ensure the sugar's all dissolved and pour the broth gently over the noodles. Top the bowl with cilantro, fried garlic, and garlic oil.
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตกลงแล้วมันใส่กระเจียวเทียมเอ้ยกระเทียมเจียวก่อนหรือว่าผักชีก่อนครับอ๋องั้นผมใส่พร้อมกันเลยแล้วกันเอาละกระเทียมเจียวฟ้าบ ผักชี ปึ้ง อ่ะแล้วยังไงต่อครับ
And serve immediately, because who can resist that delicious bowl of goodness?
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะนี่มันซุปสูตรลับก๋วยเตี๋ยวต้มยำเฮ้ยเรียกได้ว่าแค่กินเนี่ยก็เท่านี้เนี่ยก็รู้ได้ว่าอร่อยชัวร์ครับยิ่งได้น้ำซุปสูตรลับนะครับผมบวกกับเครื่องต้มยำสุดจี๊ดนะครับอย่างพริกแล้วก็มะนาวเข้าไปด้วยกันแล้วเนี่ยโอ้โหยิ่งทวีความหอมนะครับไปถึงร้อยลี้พันลี้กันเลยทีเดียวแบบนี้เนี่ยใครจะต้านทานไหวจริงๆไหมครับ นี่ครับสุดยอด โอ้พลังของข้าคือก๋วยเตี๋ยวแห้งหนึ่งน้ำหนึ่งคิดถึงสอง
And there you have it, the perfect bowl of Tom Yum noodles. Well, I would devour that.
จัดว่าเด็ดแบบนี้นะครับยกให้เป็นสูตรลับก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ทุกคนควรลองมาชิมกันเลยนะครับ
Come and enjoy the film on the big screen at S F Cinema.
แล้วมาสนุกกับกังฟูแพนด้าภาคสี่นะครับเจ็ดมีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ที่ เอส เอฟ Cinema ว่าไทยฮ่า